เด็ดดวงในค่ำคืนนี้จะต้องหวานเจี๊ยบแบบแมนซิตี้เมื่อคืนแน่นอนครับคุณผู้ชมครับกล่าวสวัสดีสายคอบอลรอบดึกทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกันครับกับจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนเป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับคุณผู้ชมครับนะฮะสวยจัดมากๆเลยนะไม่พอแค่นั้นนะครับผมเด็ดดวงซุปเปอร์ตัววีของจเด็จมือทองนะที่อยู่ในครอบครัวครับจะเป็นคู่ของเชลซีนะฮะจเด็จวางพระรองไว้ครับคุณผู้ชมครับแอสตันวิลล่าก็เสมอกันนะคุณผู้ชมนะก็ถือว่าหวานเจี๊ยบมากๆนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับบอลค่อนข้างที่เยอะนะครับผมรายการบุนเดสลีกาเยอรมันกันโซเซียอิตาลีนะครับผมและก็ทางด้านของ เอฟ เอ คัพครับคุณผู้ชมครับหลายคู่นะฮะแต่เด็ดดวงของเราจะมีเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่อยากจะเข้ามาตามนะฮะในหลายๆคู่เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเรียนเชิญนะฮะทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับเด็ดดวงในค่ำคืนนี้ของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับผมจะมองไปทางด้านรายการ เอฟ เอ คัพนะฮะในรอบสี่ทุ่มครับเอฟเวอร์ตันนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลูตันทาวน์นะครับผมสองทีมจากพรีเมียร์ลีกครับคุณผู้ชมครับจากสถิติ head to head ที่เคยเจอกันมานะผมต้องบอกตรงนี้ว่านัดล่าสุดเนี่ยทางด้านลูตันทาวน์ได้ชัยเอฟเวอร์ตันถึงในบ้านเลยนะสองต่อหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นก็เป็นบอลเสมอแล้วก็เป็นบอลที่เอฟเวอร์ตันได้ชัยครับคุณผู้ชมครับสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าวันนี้ full team ครับคุณผู้ชมครับและก็ได้พักแบบฟิตเต็มร้อยเลยนะสำหรับตัวนักเตะครับคุณผู้ชมครับส่วนสถิตินะครับผมที่เล่นในบ้านนะคุณผู้ชมก็ยังไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับผมในรายการพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ในรายการ เอฟ เอ ครับนะค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดเนี่ยได้ชัยจากคริสตัลพาเลซมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคุณผู้ชมนัดนี้ถ้าใครจำได้นะจะเด็ดให้ไปทางด้านของเอฟเวอร์ตันเล่นในบ้านนะครับโคตรสุดจัดเลยนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ครับคุณผู้ชมครับฟอร์มก็ยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่เล่นในศึก เอฟ เอ คัพมาเนี่ยเพิ่งได้ชัยมาหนึ่งนัดนะคุณผู้ชมนะทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับเอาง่ายๆเลยนะเอฟเวอร์ตันเนี่ยมีดีในบ้านครับคุณผู้ชมครับขุนกำลังพลเต็มร้อยครับคุณผู้ชมครับเก็บตัวนานนะฮะฟิตแน่นอนครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านนะฮะส่วนทางด้านทีมเยือนครับผมฟอร์มก็ยังเอาแน่นอนอะไรไม่ค่อยได้นะคุณผู้ชมนะคืนนี้นะครับผมขออนุญาตนะเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวเอฟเวอร์ตันนะครับผมทอฟฟี่หวานเจี๊ยบแน่นอนครับในค่ำคืนนี้ตัวอื่นครับคุณผู้ชมครับเรียนเชิญนะฮะทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับผมตื่นเช้ามานะครับผมขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกๆท่านครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้จเด็จมือทองขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ